สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกม Tower of God New World กันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเกม Tower of God เนี่ยต้องบอกว่ามี patch อัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ อัปเดตเข้ามาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และคลิปนี้ครับเพื่อนๆ
それ何？
จะเป็นคลิปเปิดกาชา
売ってもいいやつ？
หาตัวละครใหม่ครับ โดยตัวละครใหม่ที่เข้ามาในวันนี้เนี่ยก็คือน้องยอน Yihwa ครับ <laughs> เอาจริงๆชื่อน้องมันเป็นอะไรที่อ่านยากมากจริงๆเพื่อนๆนี่เลยนะครับ โอ้โห ดูไม้ตายโคตรน่ารักนะ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้น่ารักอย่างเดียวครับ โคตรเก่งด้วยเพื่อนๆ และที่ผมบอกว่าเก่งเนี่ย ผมก็ไม่ได้พูดลอยๆนะ เพราะตอนนี้นะครับมันมีโหมดใหม่ครับ จำลอง arena เข้ามาให้เราทดลองใช้กันแล้วนะครับ โดยโหมดนี้มันจะปลดต่อเมื่อเราเคลียร์ด่าน 2-24 มันก็จะเปิดให้เราสามารถมาทดลองใช้ได้นะ โดยเราจะสามารถ set up ค่าพลังต่างๆ ที่เราต้องการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครระดับดาว รวมไปถึงอาวุธประจำตัวด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยทุกตัวละครรู้สึกว่ามันจะไม่ใส่อาวุธทั่วไปนะ จะใส่แค่ประจำตัวเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับ set up ที่ผมใช้นะครับ อันนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นทุกตัว level max ดาว max แล้วก็อาวุธประจำตัว max นะครับ ทีมเราที่ใช้นะครับก็จะตามนี้เลยมียอน Yihwa นะครับกับ pam แล้วก็อีวานนะครับเป็นแสง3นะ ส่วนอีก 2 ตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นแทงนะครับ ส่วนฝ่ายตรงข้าม อันนี้ผมก็กดมาแบบสุ่มๆนะ ผมก็เลือกเอาตัวละคร ssr Plus นะครับทั้งหมดเลยนะของฝ่ายศัตรูนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาลองดูความสามารถของยอน Yihwa ตัวนี้กันเพื่อนๆนี่ครับเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลด speed หน่อยนะ เพื่อนดูครับ น้อง ulti มาแล้วนะครับ ไวมากเล่น combo กับพลัมนะครับ
真の炎を見せてあげましょう。
เพื่อนๆลองดูโหดูคลื่นดูคลื่น <laughs> เดี๋ยวครับดู
これが私の全力よ。
SSR พัดคืออะไรนะครับ หายไปหมดแล้วเพื่อนๆโดนเปลวเพลิงหายไปหมดแล้วนะตอนนี้ ดู damage ดิ
真の炎を
บ้าไปแล้วอ่ะ
見せてあげましょう。
โอ้ my god ulti วนมาใหม่นะครับ เรียกได้ว่า ulti รัวๆ ถ้าเพื่อนๆเอามาเล่นคู่กับ pam นะ โอ้ดูขึ้น
お気になさらず、
ดูท่า pose ครับ
この私が相手だったのですから。
เดี๋ยวเราลองมาดูพลังทำลายล้างของน้องนะครับ ก็นี่เลยเพื่อนๆ damage ไม่เท่าไหร่ครับ306 ล้านเท่านั้นเองครับสำหรับยอน Yihwa ตัวนี้นะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยจะเห็นได้ว่าแทบไม่มี damage กันเลยนะครับ เพราะว่ามันแบบแป๊บเดียวก็หายกันหมดแล้วนะ ซึ่งจากที่ผมเห็น ทดสอบแค่นั้นอะผมก็ตัดสินใจแล้วเพื่อนๆยอน Yihwa เนี่ยผมลงสุดแน่นอนนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิด1การันตี200 โลเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ยอน Yihwa กี่ตัวนะครับโดยตัวละคร pick up รอบนี้นะครับแน่นอนตัวหลักสุดเป็นยอน Yihwa นะส่วนตัวที่เหลืออีก4ตัวนะครับผมจะเลือกตัว support 3ตัวเลยเพื่อนๆจะมีเป็น pam racheal แล้วก็น้องคนเนี้ยชื่ออะไรวะ ซอนอูนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นฮายูรินะครับเป็น damage dealer อีกทีมหนึ่งของผมนะสำหรับยูริเนี่ยผมขาดอีก2ตัวถ้ามันหลุดมาครบ2ตัวเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับและก่อนที่เราจะไปสุ่มของจริงวันนี้นะเดี๋ยวเรามาลุ้น SSR Plus ของผมกันก่อนเพื่อนๆไปครับ ขอตัวดีๆอีวานได้ไหมอยากได้อีวาน อีวานอีวาน โอ้ my god เดี๋ยวครับโอ้โหเพื่อนๆคูณใหญ่ผมนี่คือ บอกเลยว่าซ้ำเยอะมากๆนะเดี๋ยวผมเลือกแล้วกันผมเอาครับคูณตัวนี้เอาคือตอนแรกผมจะไม่เอานะแต่ว่าคือเจแกเนี่ยมันมาเยอะมากนะจนแบบผมไม่ปั้นไม่ได้แล้วอ่ะจัดไปครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับคูณอีกตัวหนึ่งนะ
平和とは狂犬につけた首輪みたいなものよ。
เดี๋ยวผมจะเอาให้สุดเลยคูณตัวนี้
うん。
ผมว่าเป็นตัวที่สามารถเคลียร์ม็อบได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ PVP ก็เก่งนะ เพราะว่าท่าหมู่เขาใช้ได้เลย โอเคเรียบร้อยครับมา ของจริงนะครับวันนี้ตั๋ว200ใบพอดีนะ เอาใจช่วยผมด้วยครับ3 2 1ไปครับ ได้ไหม โอ้โหครั้งแรกเหมือนจะเกลือว่ะครั้งแรกเหมือนเกลือนี่หนักอยู่นะ เดี๋ยวมาทดสอบด้วยว่าเห็นเพื่อนๆในกลุ่มบอกว่าเอ้ยเขาอัปเดตมามันปรับ rate หรือเปล่านะครับอะไรแบบนี้นะ ผมก็รู้สึกอาจจะจริงเพื่อนๆ <laughs> มีลางยังไงไม่รู้อ๋อเราไม่ได้เข้าสูตรไงโอเคไปครับเข้าสูตรฮึบ ไม่ได้เปิดนานนะครับลืม โอเคมาครับ คาถาทองนะแสงทองเมื่อกี้ จัดไป ขอร้องตัวใหม่ยอน Yihwa ยอน Yihwa
我が家門の炎は消えません。
โอเคใช้แน่นอน เรียบร้อยครับไม่หลุดเลทมาแล้ว ตัวแรกของผมนะครับโอ้โหน้องซุ่มซ่ามมาก คือบอกเลยถ้าน้องแบบมาจัดหนักจัดเต็มให้ผมนะเดี๋ยวผมจะเปย์ชุดสวยๆให้น้องเลยนะครับ ไปครับ ตัวที่1นะครับ ได้ไหม จัดมาอีก1ทอง โอเคทองไม่ครบสูตรไม่เป็นไร เราขออย่าหลุด pick up พอ เปลวไฟ
ルールは俺が作る。それが
เดี๋ยวใครวะเนี่ย
支配する者のやり方だ。
คูณครับ เอ้ยผมเลือกไว้ด้วยเหรอ ผมไม่ได้เลือกว่ะ เหมือนไม่มีใน pick up นะอันนี้คือหลุด pick up ครับ ใช่ป่าวะ จำไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรไปครับ รอบนี้เหมือนจะไม่ได้ แปลงให้ผมหน่อย เน็ตมาเบ้า โอเคเรียบร้อยครับไป น้องคนนี้เก่งนะครับน้องเกรนะ ก็เดี๋ยวผมย้อนหน่อย เนี่ยคูณผมไม่ได้เลือกนะจริงด้วยหลุดเลทเฉยเลย ไม่เป็นไรครับ แต่คูณเนี่ยต้องบอกว่าตัวมันดีเพื่อนๆตัวมันดี โอ้เดี๋ยว วันนี้เหมือนจะเกลือจริงว่ะ วันนี้เหมือนมันไม่ค่อยมา เรียบร้อยครับมา เดี๋ยวผมลองอีกทีถ้าสูตรกลับไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องใช้สูตรเปิดต่อนะครับ ไป ฮึบ ได้ไหม มาแล้วโอเค3ติ๊ก3ติ๊ก ถ้ามีอันเดียวคือ ssr พัทอย่ามีเพิ่มอย่ามีเพิ่ม มา2ครับไม่เป็นไร2โอเค
信念に背を向けるくらい
โอ้โหเดี๋ยวใครอยู่วะเนี่ย
運命に逆らう。
พี่ฮัท ปวดหัวเลยฮัทผมไม่ได้ปั้นนะครับไม่ได้เลือก pick up ไปด้วยตอนนี้ผมเพิ่งมี <laughs> ฮัทอันนี้เนี่ยเป็นตัวที่2ของ ID นะ
我が家門の炎は消えません。
โอเค ยอน Yihwa ตัวที่2ครับ ได้อยู่ได้อยู่ ไปเลยไปเลย <coughs> มา วันนี้มันไม่ต่อเนื่องให้ผมเลยว่ะ ได้ไหมอะ อาจจะ โอเคเรียบร้อยครับ ไป ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้70โลไปแล้วนะครับ โอ้โหกริบผมว่าเดี๋ยวผมจะกดเบิ้ลแล้วรอบนี้ ได้ไหม ไปครับลุยต่อเลยรอบนี้ เราต้องมีลูกเล่น เดี๋ยว เอาจริงไม่ได้ติดกันนี่มันร้อนเหมือนกันนะเกมเนี้ย เฮ้ยโอเคมาเปลวไฟเปลวไฟ
我が家門の炎は消えません。
โอเค ตัวที่3เรียบร้อยครับยอน Yihwa นะครับตามสูตรตามสูตรไปครับ โลที่100นะอันนี้ โอ้วันนี้ทองไม่ค่อยมาให้ผมลุ้นเลยว่ะ แต่อันนี้คือการันตีแล้วตัวการันตีเนี่ยผมก็น่าจะเลือกยอน Yihwa นี่แหละเพื่อนๆ เพราะว่าจะดันปั้นให้เป็นตัวแบกเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อย ไปแน่นอนตัวใหม่อยู่แล้ว ไปครับต่อเลยครับ เข้าสู่ช่วงครึ่งหลัง ประเดิมไม่สวยแล้วว่ะผมว่าไม่ได้อะข้ามเลยแล้วกัน เดี๋ยวเรากลับหน่อย ไม่ได้เราก็ต้องขยับนู่นขยับนี่ครับโอ้โหแพ็คเด้งนะเอาจริงแพ็คนี้มันเด้งทุกๆเท่าไหร่อ่ะเปิด100 โลนะถ้าใครสังเกต แต่เราไม่จัดครับแพ็คมันแพง มา เปลวไฟเปลวไฟ ไม่มีวันมอดเปลวไฟที่ไม่มีวันมอด Eternal Flame
あれ、操り師を見るのは初めてですか？
ใครวะ ซอนอูเหรอ ซอนอูครับนี่ผมเลือก pick up นะ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ยังอยู่ใน rate แต่ ขอแบบยอนอีฮวาได้ไหมอะไม่อยากได้ซอนอูอะตอนเนี้ย เรียบร้อย รอดปะ โอเคไม่รอดนะครับไป มา โอ้โหวันนี้ทองไม่มาจริงๆว่ะเพื่อนๆ โอ้โหวันนี้แบบผมว่าดวงผมมันกลับสู่เกณฑ์ปกติแล้วอะตอนเนี้ย เรียบร้อยครับไปย้อนหน่อยย้อนหน่อย โอ้โหดู28อันนี้เกลือจัดเลย ทอง มาแล้วครับ จัดไป ยอน Yihwa Yeon อีฮวา ถ้าได้อันนี้เท่ากับตัวที่4ถ้าไม่รวมการันตีนะ โอ้โหไม่พอนะครับต้องเอามาอีก
あれ、操り師を見るのは初めてですか？
เดี๋ยว ซอนอูอีกแล้ว My God หลุดรัวๆ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บหนักหนักหนัก ไปครับ40 โลสุดท้าย วันนี้หนักกับเพื่อนๆ มาเหอะ โอเคไม่รอดครับ โฮลี่ เน็ตมาเวล ร้อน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  เด้งเข้าไป <laughs> เกลือขนาดนี้ใครจะไปกดมา ทองโอเค โอเค2ติ๊ก2ติ๊กก็เอา2ตัวได้ไหมอะขออีกตัวได้ไหมอะอีกตัว ไม่ให้ครับเขาให้ตัวเดียว
我が家門の炎は消えません。
เปลวไฟ โอ้โหเอาจริงอย่างลุ้น ไป ส่งท้ายครับ โอ้โหไม่ทองเหรอ เกลือมากเพื่อนๆคลิปนี้นะครับเอาจริง มันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นอะแต่ก็ผมว่าน้อยไปหน่อยนะ เรียบร้อยครับการันตี SSR Plus นะครับ มาลุ้นกันเลยจะเป็นตัวอะไรไปครับ ขออีวานได้ไหมอะอีวานผมจะ3ดาวแล้วเนี่ย อีวาน โอ้โหจะฮาร์ดหรอไม่เอาเดี๋ยวจริงปะเนี่ย <laughs> จริงปะเนี่ย โอ้ my god มาขนาดนี้ผมก็เอาครับ ไม่เปลี่ยนละจัดมา
平和とは狂犬につけた首輪みたいなものよ。
<laughs> คูณใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะปั้นดันให้เยอะๆแล้วเดี๋ยวเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันออฟหรือเปล่านะครับจริงๆโอเคเรียบร้อยนะครับก็ผลประกอบการวันนี้นะครับ เรามาดูกันเราได้คูณใหญ่นะครับมา2ตัวนะ <laughs> เพราะ2การันตีนะครับไม่ได้เปิดออกนะแล้วก็ยอน Yihwa นะครับยอน Yihwa ผมได้มาทั้งหมด4ตัวนะครับ5ตัวดิถ้ารวมตัวต้นนะแต่5ตัวตรงนี้ก็คือรวมการันตีด้วยนะครับ โอเคก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่1การันตีนะครับได้มาประมาณนี้แล้วก็จะมีฮัน1ตัว รวมเป็น5แล้วคูณนะครับ6ตัวนี้อีก2ซอนอูนะครับ7 8หมดยังหมดแล้วนะครับ200โลนะครับได้ SSR มาทั้งหมด8ตัวเพื่อนๆซึ่งเอาจริงๆถ้าดูตาม rate เนี่ยมันน้อยกว่า rate ที่ควรจะเป็นอยู่นิดนึงนะแต่ตัวละครที่ออกมาโดยรวมเนี่ยคือผมโอเคนะไม่แย่ครับไม่แย่ โอเคครับก็สำหรับคลิปเปิดกาชา ยอน Yihwa วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารรวมไปถึงคลิปเปิดกาชาเกลือๆจากเกม Tower of God New World นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe Comment เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะสำหรับเพื่อนๆเปิดได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยก็แชร์มาบอกกันหน่อยนะครับผมก็อยากรู้ว่าโดยรวมแล้วเพื่อนๆเนี่ยอาการเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้กันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。